สวัสดีครับ ครับก็ขอขอบคุณสมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ 13 เดือน 7 พ.ศ. 2568 นะครับ กับแนวทางลาวทีวีลาว HD แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ครับก็มาดูผลออกกันก่อนเนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับวันที่ 13 นะครับ มาดูผลออกกันลาวทีวีนะครับ ออก 45575ครับ 45575 พอผมสลับตำแหน่งเลขเด่นเห็นไหมครับ มันก็มาที่ 4 กับ 5 <coughs> ก็ถือว่ามันออกเบิ้ล55เนาะนะครับ แต่ผมให้วิ่งรูด 2 กับ 3 ก็ถือว่าหลุดนะครับ แต่ถ้าว่าใครเล่นตัวเดิมนะครับ เนี่ยเอาที่ผมจับเนี่ยไปวิ่งไปรูดนะครับ ก็มีโอกาสได้เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่จะเล่นเลขเด่นตัวเน้นเนาะนะครับ ก็ถือว่าหลุดนะครับสำหรับลาวทีวีต่อที่ลาว HD นะครับลาว HD ก็ตัวเน้นไม่เข้าเนาะนะครับ ส่วนวิ่งรูดเน้นเข้านะครับ <coughs> เข้าที่ 5 นะครับ ใครนำ5ไปวิ่งไปรูดก็เข้าเนาะชุดวินก็เข้านะครับ 50 05 ก็มาตรงๆเลยนะครับส่วนตัวเจาะไม่เข้าตัวเน้นเนาะนะครับ เข้าตัวนี้นะครับ 05สำหรับลาว HD นะครับแต่ว่าใครเอา 3 ตัวไปตัดเล่นก็มีลุ้นเหมือนกันนะครับ มีลุ้นเหมือนกันเนาะครับต่อที่ลาวสตาร์เนาะลาวสตาร์ผลออก 4 4 2 3 1 ตัวนี้เข้าตัวเน้นเลยนะครับ แต่ว่าวิ่งรูดผมไปเน้นในที่เลข 9 นะครับไปเน้นในที่เลข 9 9 ไม่มาเนาะนะครับ มาที่เลข 4 ผมเน้น 29 ไงครับ ก็เลขเด่นอีกตัวคือเลข 4 จับที่ 24 ตัวเลยเข้าตัวนี้เลยแต่บางทีนะครับ เลขเด่นของผมไม่เข้าแต่ว่ามันไปเข้าอีกตัวนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าลาว HD ลาวสตาร์ผ่านเนาะนะครับ ส่วนชุดวินก็เข้านะครับ 24แต่มันว่าเบิ้ล 4 4 2 เนาะนะครับ ก็เลยเข้าแค่2ตัวนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับ ในวันที่ 14 วันที่ 14 เดือน 7 นะครับมศ 2518 นะครับลาวทีวีครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับ แนวทางก็ที่ลงให้ก็เป็นเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ก็ไม่มีใครทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับ การนำแนวทางไปใช้ก็มีความเสี่ยงนะครับก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดูลาวทีวี ชุดวินวันนี้นะครับ ผมให้ที่ 24317 24317นะครับส่วนเลขเด่นวันนี้ผมให้ที่2กับ4นะครับเลข2กับเลข4ผมเน้นในที่เลข4นะครับเน้นในที่เลข4มันออกวันจันทร์นะครับระวังเลขพี่น้องกับเลขเบิ้ลเนาะถ้าเป็น4ก็มีอยู่43นะครับ42 43นะครับ วันนี้ผมจับให้2ชุดนะครับ เอาเน้นๆไปเลยเนาะต้องการเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวินเลย จับไปที่42กับ41 3ตัวนะครับ741จุดวินนะครับ เน้นในที่เลข4ก็มี2ชุดนะครับ2ชุดก็ไม่ต้องเน้นหรอกเนาะนะครับก็ดู3ตัวแล้วกันนะครับ3ตัวผมจับตัวไหนนะครับ ต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินเลยนะครับ ก็ต่อที่ลาว HD ลาว HD ชุดวินวันนี้ผมให้ที่5 6 4 3 0เลขเด่น ผมให้5กับ6 ก็เน้นในที่เลข6นะครับเน้นในที่เลข6ใครชอบเลข5จับที่เลข5นะครับ ผมจะจับให้ที่60กับ63 2ชุดนะครับ60กับ63หรือใครจะเอา3ตัวไปตัดเล่นก็ได้นะครับ3ตัว3ตัวผมจับไปที่603ผมเน้นให้เลข6ระวังเลข9ด้วยนะครับ เน้นให้เลข6ระวังเลข9ก็2ชุดนะครับ ต้องการเพิ่มเติมจับมาในชุดวินเลยครับ ก็จับมาตัวเน้นๆไปเลยเนาะ นะครับ เพราะว่าแนวทางก็เน้นวิ่งรูดอยู่แล้วนะครับ ครับต่อที่ ลาวสตาร์เนาะลาวสตาร์ ชุดวิน มาที่28 670กับส่วนเลขเด่น ได้2กับ8นะครับ ได้2กับ8ส่วน3ตัว ตัวเจาะก่อนเนาะ เน้นที่เลข8นะครับเน้นที่เลข8วันนี้จะ8อะไรดี ก็จับให้เลขเด่นมาด้วยกันเลยนะครับ82ผมจับไปที่82 28 86นะครับ82 86 2ชุดนะครับ3ตัว จับไปที่082ครับ หรือใครจะจับอีกชุดหนึ่งก็ได้นะครับอีกชุดหนึ่งก็เป็น086ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมจับที่603หรือ306แล้วก็ มันก็ตัวเดียวกันเนาะนะครับ ก็66ไง ผมก็ลืม ก็ระวัง663นะครับตัวนี้ก็603ตัวนี้ก็ระวัง663นะครับ หรือ366ครับก็จับได้นะครับ 2 ชุดเนาะก็ดูที่ 3 ตัวแล้วกันนะครับ ที่ผมเน้นให้ จับที่ 3 ตัวหรือใครจะเอา 3 ตัวไปตัดเล่นก็ได้เนาะนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 14 เดือน 7 2568 นะครับโชคดีทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ